ความมั่งคั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด อีลอน มัสก์เป็นคนแรกในโลกที่รวยทะลุ 500,000 ล้านดอลลาร์ แต่ความสำเร็จนี้มาจากอะไร และมันบ่งบอกอะไรถึงอนาคตของธุรกิจและเศรษฐกิจโลก ในยุคที่ความมั่งคั่งเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งบริษัทเทสลาและ SpaceX ได้ทำประวัติศาสตร์ใหม่เมื่อกลายเป็นคนแรกในโลกที่มีสินทรัพย์สุทธิทะลุ 500,000 ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลล่าสุดจากนิตยสารฟอร์บซึ่งเผยแพร่ดัชนีมหาเศรษฐีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ตามเวลาสหรัฐ แต่ความมั่งคั่งนี้มาจากไหน มัสก์มีส่วนแบ่งการถือหุ้นในเทสลามากกว่า 12.4% และในปีนี้ราคาหุ้นเทสลาก็ปรับตัวขึ้นมากกว่า 14% ทำให้มูลค่าสินทรัพย์สุทธิของเขาเพิ่มขึ้นอีกกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้บริษัทอื่นๆของเขาเช่น xAI บริษัทด้านปัญญาประดิษฐ์ และ SpaceX บริษัทด้านการบินและอวกาศ ก็มีมูลค่ากิจการที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในปีนี้ แล้วนี่คงเป็นจุดที่คนใช้ความสนใจมากที่สุด มัสก์ไม่ได้เพียงแค่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เขายังเป็นผู้นำที่มองไปข้างหน้าด้วยการลงทุนในเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงโลกเช่นปัญญาประดิษฐ์และการเดินทางไปยังดวงจันทร์ ซึ่งทำให้เขาไม่ได้เพียงแค่รวย แต่ยังเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลต่ออนาคตของมนุษย์ แต่คุณคิดอย่างไร ความมั่งคั่งของมัสก์เป็นตัวอย่างของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้นในยุคปัจจุบัน หรือเป็นเครื่องหมายของการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ในการสร้างนวัตกรรม ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับมหาเศรษฐีอื่นๆ เช่นแลรี่ เอลิสัน ผู้ก่อตั้งบริษัทออโคซึ่งมีทรัพย์สินสุดประมาณ 350,700 ล้านดอลลาร์ และกระแสคลั่ง ลาบูบู ที่ดัน หวังหนิง เจ้าของ ป๊อปมาร์ท ให้รวยกว่า แจ็คมา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจในยุคดิจิทัล อยากรู้เพิ่มเติม ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/usm 5 2xg.